สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ghost House นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมได้มาสโมสรร้างแห่งหนึ่งแถวย่านสุวินทวงศ์นะครับผม เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมนะใน อี พี นี้นะ เราก็จะพาทุกคนมาดูสโมสรร้างนะครับ แถวย่านสุวินทวงศ์นะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในสภาพจะเป็นยังไงนะครับ จะน่ากลัวแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเข้าทางไหนวะ อ่ะ ถ้าเข้ามาแล้วนะ ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์นะครับ จะได้มีกำลังใจออกลุยถ่ายคลิปสำรวจตอนเช้าให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าโห กว่าจะเจอทางเข้า ดูทางเข้าดิทุกคน โอ้ย ไม่เอานะ ไม่เอาตุ๊กแก อุ้ย ใบไม้แทงเนี่ย ตอนนี้ผมก็มากับแฟนผมนะครับทุกคน ก็มีหลายๆคลิปนะ ทำไมไม่เอาเพื่อนมาด้วยนะ ก็วันนี้แหละ ผมก็ได้พามาแล้วนะ <laughs> พา พามาสำรวจนะทุกคน เดี๋ยวนึงนะ ขออนุญาตปีนขึ้นก่อนนะทุกคน
ไม่หัก
อืม นี่ทางเข้าเหรอวะ มันทะลุได้ปะเนี่ย อุ้ย มดแดง อ่ะ เธอเข้าไปก่อน เธอเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน มีไฟ เข้าไป เดี๋ยวจับกิ่งไม้ไว้นะวันนี้ผมพาแฟนมาสำรวจเป็นเพื่อนนะครับ พี่ๆ อึ๊บ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะทุกคน ที่นี่เป็นสโมสรนะครับ สโมสรร้างตรงนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำ หลังใหญ่เนอะ หลังใหญ่ชิบหายเลย คุ้นๆว่ะ มีใครคุ้นเหมือนผมไหม เหมือนว่ารายการคนอวดผีเมื่อก่อนเคยมา ใช่ไหม มีใครจำที่นี่ได้ไหมครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยเนอะ แต่ทรง เหมือนว่าคนอวดผีเคยมานะ เสานี้น่ากลัวมาก เป็นเสาสีแท่งตรงกลาง เมื่อก่อนตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้า นะ ตรงเนี้ย อุ้ย นกเยอะมากเลย ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าของสโมสรนะ ตอนนี้ก็ป่า ปิดคลุมรกร้าง นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าร้างมาได้ยังไงนะ นี่เป็นห้องอะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ย ป่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนดีกว่า เฮ้ย คือข้างล่างยังไม่สำรวจหมดเลยนี่หว่า แต่ มี สาร อยู่ข้างในนี้ได้อย่างไร แล้วก็มี ฮิปโปโป ทุกคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมดกัด โอ้ถ้าตอนกลางคืนผมว่าน่าจะน่ากลัวเลยวะ นี่แค่ขนาดตอนเช้าเนี่ย มีความรู้สึกขนลุกว่ะทุกคน ขนาดอยู่กับแฟนผมไหมยังขนลุกเลย ผมให้แฟนผมเดินตามตูดนะ ห้องอะไรวะ เธอคุ้นไหมที่เนี่ย
อืมคุณ เคยมา
เหมือน เหมือนรายการคนอวดผีเคยมา น่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ
เริ่มลุกแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เล่นน้ำเสร็จ เสียงอะไร เล่นน้ำเสร็จ ตรงนี้น่าจะเป็นเชียร์เสื้อใน น่าจะเป็นห้องน้ำ เป็นห้องอาบน้ำนะ มีมีซากเสื้อในด้วยทุกคน เสื้อในผู้หญิง กางเกง ชุดนะครับ ใช่ ตรงนี้จะเป็น เมื่อกี้คือห้อง ห้องนั้นใช่ไหม แล้วนี่น่าจะเป็น น่า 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 น่าจะเป็น ห้อง ไม่มีท่อ ไม่มีอะไร น่าจะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ อาจจะใช่ น่าจะเป็นห้องแต่งตัวอ๋อ นั่นตัว ตัวน่าจะเป็นห้องน้ำหญิง อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำชาย เพราะมีโถ มีโถฉี่ทุกคน มีโถฉี่ นี่นะ มีโถฉี่นะครับ จะเป็นห้องน้ำผู้ชายแล้วสระน้ำอยู่ไหนวะ นี่น่าจะเป็นห้องแต่งตัวนะครับผม ตรงนี้คืออะไรเอ่ย นี่ห้องอะไร เป็นห้อง โล่งๆนะครับไม่มีอะไร ปึ๊บ ใครที่ดูวันนี้แล้วใครใครคุ้นนะ ใครคุ้นนะทุกคนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ ถ้าคอมเมนต์คลิปไหนที่ผมยังไม่ตอบแสดงว่าผมยังไม่มีเวลานะทุกคน นะเดี๋ยวผมจะไปตอบไล่ตอบนะทุกคอมเมนต์นะครับ มีห้องน้ำสองฝั่งนะฝั่งแรกที่เราเข้ามานะครับ ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดูข้างบนกันบ้างดีกว่า นะครับ บันไดขึ้น เหมือนบันไดเหมือนบันไดแดง บ้านบันไดแดงเลย อะไรนะเธอเธอแต่เธอพูดหมายถึงว่าไอ้อะไรนะ
ชั้นสองจะมีร่างผู้หญิงตอนที่เป็นข่าว
อืม
กลุ่มวัยรุ่นมันลากผู้หญิงเข้ามา ข่มขืน แล้วก็
อืม
ฆ่า น่าจะนอนอยู่แถวนี้วะจำไม่ได้
ชั้น บริเวณชั้นสองเหรอ
เออชั้นนี้อ่ะ น่าจะเป็นห้อง ห้องไหนเนี่ยแหละห้องเราจำไม่ได้ แต่น่าจะมีพระมีอะไรอยู่ในห้องนั้น
อืม เคยออกข่าวใช่ไหม
ใช่
มีผู้หญิงนะถูกลากมาข่มขืนนะทุกคน บริเวณชั้นสองนะครับ ก็จำไม่ได้แล้วว่าบริเวณไหนเนาะ
ชั้นเนี้ยแหละ
แต่ขึ้นมาชั้นสองนี่ขนลุกตลอดเวลาเลยอะ จริง
ห้องนี้ปะวะ เรื่องก่อน น่าจะห้องนี้นะ อืมเพราะเมื่อก่อนที่มาเขาจะมีแบบ มีพานมีอะไรเหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างเขาก็จะมีพระ เออน่าจะห้องนี้แหละ เขาทำพิธีแต่ตอนนี้ของมันพังหมดแล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นมาสภาพยังดีๆอยู่
มี พานนะเหมือนว่าเขามาทำพิธีอะไรสักอย่างนะ
ใช่
หรือว่า
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
หรือว่าน่าจะเป็นแบบอ่ารายการคนคนผีป่ะมาถ่าย มาพิสูจน์ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ แต่แต่ที่นี่ก็นานแล้วเนาะนานแล้วแหละทุกคน
ห้องนี้ที่ผู้หญิงโดนตอนนั้น
แต่ผมขนลุกมากเลยว่ะ
นี่ไงพระที่ตอนนั้นพระอันนี้จะตั้งอยู่ตรงนู้นเลย พระเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงนู้นเหมือนเขาทำพิธีอะไรสักอย่าง เป็นพระแต่ตอนนั้นพระยังไม่พังไง
นี่คือ
จำได้
ที่ เขามาทำพิธีไม่รู้ว่ารายการไหนมาทำนะ แต่ เราก็ไม่รู้ไง นี่ก็ครั้งแรกที่ผมมาสำรวจนะทุกคน นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ ใช่ไหมใช่นี่น่าเป็นห้องน้ำ อืม ก็สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสโมสร เป็นสโมสรร้าง แถวย่านสุวินทวงศ์นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ๆคนไหนเคยดูรายการไหนนะครับ ก็วันนี้ผมมาสำรวจ นะครับว่าสถานที่แห่งนี้ มันร้างบางที่ก็มีเหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ลมแรงมากเลย ตอนนี้ผมยังไม่เห็นสระนะ ผมยังไม่เห็นสระเลย สงสัยน่าจะเข้าไปถึงสระเพราะมันรกมาก นะทุกคน อ่ะก็ที่นี่นะก็ แฟนผมนะเคยเคยเคยอ่านข่าวนะที่นี่เคยมีผู้หญิงถูกวัยรุ่น นะครับ มา ข่มขืนชำเรานะครับ แล้วก็ เสียชีวิตอยู่หน้าที่ สโมสรนี้นะครับน่าจะบริเวณชั้นสอง
อืม
แล้วก็เคยมีคนมาทำพิธงพิธีอะไรสักอย่างนะครับผม ก็ใครทราบข้อข้อมูลเพิ่มนะ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินออกแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูรอบๆในมุมกว้างอีกทีนะ
ไม่ได้
นี่นะครับก็เป็น บริเวณ สโมสรนะครับผม ตรงนี้จะเป็นทางเข้าเลยนะครับ นี่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเดิน ออกกันแล้วนะครับเพราะสโมสรมันก็ โครงสร้างใหญ่โตนะแต่พื้นที่มัน เล็กนิดเดียวนะครับ ข้างในมันเล็กนิดเดียวนะครับทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินออกกันแล้วนะครับตอนนี้ผมหาสระไม่เจอนะ มันมันมันไอ้นี่เกินอ่ะมัน รกเกินอ่ะเข้าไม่ถึงจริงๆทุกคน เข้าไม่ถึงจริง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินออกก่อนเนาะ มันก็ไม่ได้มีข้าวของอะไรที่ยังหลงเหลือก็มีแต่สาร สารที่ถูกทิ้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินออกก่อนนะ อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับกับสโมสรร้างแถวย่านสุวินทวงศ์นะครับผมก็ได้เดินดูทุกซอกทุกมุมแล้วนะพี่ๆก็ไม่มันก็ไม่หลงเหลืออ่าเขาเรียกว่าพวก เฟอร์นิเจอร์หรือ อะไรนะครับก็พบแต่สาร ที่อยู่ข้างในแล้วก็มีพานทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนว่ารายการอื่นก็เคยมาถ่ายนะครับแต่ เหตุการณ์ที่นี่อย่างที่แฟนผมได้ ไปอ่านข้อมูลนะครับก็เหมือน มีผู้หญิงนะครับถูกวัยรุ่นมาข่มขืนที่นี่นะครับจนเสียชีวิตนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสโมสรแห่งนี้ร้างเพราะอะไรนะครับผม ข้อมูลก็ ไม่ได้ เยอะนะครับ อ่ะถ้าชอบนะครับแนวสำรวจนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Ghost House ด้วยนะครับผมนะเราจะไปที่ไหนจะไปสำรวจที่ไหนก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยเนาะพี่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ อี พี นี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตทุกคนกลับไปก่อน สวัสดีครับ